สวัสดีทุกคน ยินดีพบกับช่อง Bank Chat Channel ตอนนี้ทุกคนนะก็คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงกักตัวกันแหละ วันนี้เราจะมารีวิวปลากระป๋องทั้ง เจ็ด แบรนด์ ดูซิว่า เจ็ด แบรนด์นี้เอาแค่ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย นอกจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้ว ก็คงมีเจ้าปลากระป๋องนี่แหละที่เป็นของคู่บ้านคู่เรือนของทุกๆคนแหละ เรามาเริ่มที่แบรนด์แรกกันเลย มงกุฎทอย หรือว่ามงกุฎทะเลภาษาไทยนั่นเอง คือกระแดะ
ภาษาอังกฤษ
ฮะ
มงกุฎว่าอะไร
มงกุฎทะเล <laughs> อ่ะมงกุฎทะเลเราจะมาดูกันว่าอร่อยหรือไม่อร่อย อืม ฝาอร่อย ไม่ใช่ สมัยเนี้ยเขาขอโทษกันแบบว่าแปลกๆกันมากเลยทุกคน เขาต้องขอโทษที่เขาไม่เป็น
ขวาตัวตีเขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมา
อะไรก็ไม่รู้ มงกุฎทะเลปลาซาดีเออผมลืมบอกไปทุกคน เราเลือกเจ็ดแบรนด์นี้มานะครับ เพราะเป็นปลาซาดีนทั้งเจ็ดแบรนด์เลย เพราะว่าปลาแมคเครลนั้น พี่เบนชลาทิศได้รีวิวไปแล้วนะจ๊ะ มงกุฎทะเลได้ปลามาสี่ตัวน้อยๆนะครับ ทุกคนดูสิ อ่ะเอียงให้ดูอ่ะวิธีบล็อกเกอร์เลยอ่ะทุกคนโอ้ทุกคนเรามาชิมน้ำมันก่อนเลย มงกุฎทะเล มีความเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว เรามันจะมาชิมตัวเนื้อปลากัน ปลาดูร่วนๆอ่ะทุกคน แบบ นี่ปลาจริงปะเนี่ย เต็มสิบ เอาไป เจ็ดละกันทุกคน ปลาแบรนด์ต่อไปเลยดีกว่า Three Lady Cook หรือว่าสามแม่ครัวนั่นเอง มา ชิมกัน เอ้า อู้น้ำน้ำดูมีความมันๆกว่าโอ้แต่ปลาตัวใหญ่กว่ามากเลยอ่ะ ได้มาสองตัวถ้วน ดูสิ ปลาตัวเบลอเลย ชิมน้ำก่อน ดูมีความเป็นซอสมะเขือเทศมากกว่ายี่ห้อมงกุฎทะเล มีความหวานมากกว่า มงกุฎทะเลนี่คือจะออกจะออกเปรี้ยวไปเลย เรามาชิมเนื้อปลากัน
โอ้โห เฮียมันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
อืมเนื้อปลาแน่นมากทุกคน เอาไป เก้าคะแนนเต็มสิบ อ่ะ ต่อที่แบรนด์ที่สามกันเลย ปุ้มปุ้ย
ทำไมถึงชื่อปุ้มปุ้ยวะ
ไม่รู้ ถามกูไปถามใครเนี่ย อีนี่ก็สีแปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลย สีส้ม หยอกหยอก ได้ปลามาสี่ตัว แต่ตัวเล็กกว่าสามแม่ครัวนะครับ ดูสิ อ่ะ ชิมน้ำก่อน เค็ม เค็มมาก อีนี่เปรี้ยว อีนี่หวาน อีนี่เค็ม มาตรฐานอยู่ตรงไหนเนี่ย
น่าจะมารวมกัน
เออต้องมาเทรวมกันนะ น่าจะเข้า อ่ะ ตัวปลา เนื้อปลาดีมากทุกคนล้วนๆอันนี้มีความแน่น กึ่งกลางระหว่างสองยี่ห้อนี้เลยนะทุกคนอ่ะแบรนด์ต่อไปแบรนด์ที่สี่ อายำ รู้สึกว่ายี่ห้ออายำเนี่ยจะแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะกัน ทุกคน ซอสมันเข้มอ่ะ โอ้โหปลาโหห้าตัวเจ้าบอกคุณลุงช่วงอ๋อก็สมราคามาแล้วเนาะปลาตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาสี่ยี่ห้อที่เปิดมาเลยนะครับอ่ะชิมตัวซอสกันก่อน เนี่ยทุกคน ปลามาห้าตัวตัวใหญ่มาก ตัวซอสก็ค่อนข้างจืดทุกคนมาชิมตัวเนื้อปลากัน เนื้อปลาจะไม่ค่อยแน่นยี่ห้อสามแม่ครัวคือแน่นมากอันนี้เอาไป เจ็ด อ่ะ แบรนด์ที่ห้ากันเลยทุกคนโรซ่า แพคเกจจิ้งหนาแน่นมาก โอ้ชะแงะ อืมซอสเข้มข้นมาก เพื่ออะไรครับเนี่ยสามตัว นี่ไงโอ้โหมีสีบล็อกเกอร์ว่ะคลิปหน้าแต่งหน้าดีกว่าสวยๆชิมน้ำก่อน ค่อนข้างมีความหวาน แต่ถ้าหวานอีกนิดนี่คือเป็นของหวานได้เลยทุกคน ตัวเนื้อปลา เนื้อปลาค่อนข้างมีความร่วน แต่ค่อนข้างจะแน่นอันนี้ผ่านอันนี้อร่อยเลย เอาไปเก้าคะแนน ขอตัวช่วยทุกคน แบรนด์ที่ หกทุกคนแบรนด์ที่หก Select มา โอ้ยโอ้ย โอ้ยแน่นโคตรแน่นที่สุดแน่นไปละเมื่อกี้ ปลาได้มาสามตัว ชิมน้ำมันก่อน กลมกล่อมมีความหวานเค็ม มาชิมตัวเนื้อปลากัน คิดว่าจะไม่ไหวอะสิ ตัวเนื้อปลามีความรสชาติชัดกว่าว่ามันเป็นมันคือเนื้อปลาคือทุกยี่ห้อมันจะมีความจืดของตัวเนื้อปลาอยู่ทุกคนแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยซีเล็กอะเนื้อปลาจะมีรสชาติ หวานๆอยู่ในตัวเนื้อปลาเลยเหมือนตัวซอสอะมันจะซึมเข้าไปตัวเนื้อปลามากที่สุดเลยอันนี้ให้เก้าเต็มสิบเลยทุกคน อ่ะยี่ห้อสุดท้ายแบรนด์สุดท้าย Super C Chef สี แกะง่าย อุ้ยเนื้อปลาละเอียดมาก ดู อุ้ยจะมีความก้างเยอะมาก ชิมซอสก่อน หวานมากๆหวานมากหวานมากๆ
หวานมาก ไอ้หวานมากมากอะ
คนละคลิปชิมตัวเนื้อปลากัน หืมหืม อิ่ม อิ่มเลยนะเนื้อปลาค่อนข้างจืดทอดแต่ถ้ากินกับตัวน้ำอ่ะ มันค่อนข้างเข้ากัน เอาไปแปด
ไหนลองบ้างดิเอางั้นก่อน
อ่ะ เอาด้วยเหรอมามามาอ่ะ
เออ มันต้อง
คนละช้อนทุกคน
อยากรู้อยากเห็น
มาชิม เนี่ย
หกเก้า โอ้โห
อร่อย
โคตรเปรี้ยวเลย เอาไปเจ็ดพอ
อร่อย
หกพอ เอาไปเก้าเลย เอาเก้าจุดห้าเลยนะ
เอ้ย ยัง มึงอิ่มหรือยังเนี่ย
เอาไปแปดพอไปนอนแล้ว
อ่ะรีบอ่ะ
รีบไป
นี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลนะจ๊ะไม่มีเหตุ ที่จะอคติกับแบรนด์ใดหรือแบรนด์หนึ่งแต่อย่างใดนะจ๊ะส่วนใคร จะซื้อมารับทานที่บ้านนะฮะแต่ที่ผมให้คะแนนไปแล้วนะครับก็คือรสชาติตามนั้นเลยนะจ๊ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าหรืออยากให้ Bank Chat คนนี้รีวิวอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าปูนปูน